ค่ะพบกับช่องณิชาอินฟินิตี้วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำขนมต้มกันค่ะ ขนมต้ม
สี
สีแดง ฟ้าแล้วก็ขาวนะคะ อร่อยทุกสีค่ะ ไปเริ่มทำกันเลย
เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
อืม
อร่อยมากค่ะ
เริ่มจากคั้นน้ำดอกอัญชันก่อนนะคะ แล้วก็เอาน้ำร้อนมาใส่ค่ะ แล้วก็บี้บี้บี้นะคะ สีก็จะออกมา ถ้าเราอยากได้ออกสีม่วงๆนิดนึง เราก็บีบมะนาวลงไปค่ะ นิดหน่อยก็จะได้เป็นสีม่วง เราก็จะได้ สีของน้ำอัญชันมาแล้วนะคะ แล้วเราก็มาผสมกับแป้งข้าวเหนียวค่ะ เราใช้แป้งข้าวเหนียวอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆผสม ค่อยๆนวดไปนะคะ จนได้ แป้งก้อนนุ่มๆตามที่เห็นนี้ได้เลยค่ะ วันนี้เราจะทำกัน3สีนะคะ ในส่วนของสีแดงเนี่ยเราก็ใช้น้ำหวานแดงค่ะ เราผสมน้ำเปล่าให้พอหมาดๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆทยอยเติมน้ำหวานแดงลงไปนิดหน่อยค่ะ เราก็จะได้ออกเป็นสีชมพูชมพูแล้วนะคะ แล้วก็สีขาวก็นวดแป้งกับน้ำเปล่าธรรมดาได้เลยนะคะ ความ นุ่มของแป้งเนี่ยก็ลอง สัมผัสดูนะคะว่าให้นุ่มๆพอปั้นได้ค่ะ เวลาเติมน้ำเราก็จะค่อยๆทยอยเติมทีละน้อยนะคะ ค่อยๆนวดให้แป้งเข้ากันดีนะคะ แป้งเขาก็จะนุ่ม เขาก็จะไม่ติดมือค่ะ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็พอได้แป้ง3สีแล้วนะคะ เราก็นำมาห่อกับไส้ค่ะ ไส้เนี่ยก็จะเป็นไส้มะพร้าวที่ผัดกับน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวเอาไว้นะคะ พอดีไส้ยายเขาเตรียมเอาไว้แล้วค่ะ ก็คือเป็นมะพร้าวอ่อน มะพร้าวทึนทึกค่ะ มีแบบไหนก็นะคะ เราก็ขูดค่ะ ขูดให้เป็นเส้น เป็นฝอยอะค่ะ แล้วเราก็นำมาผัดกับน้ำตาล มะพร้าวนะคะ ผัดอยู่พักนึงค่ะ ให้เขารัดกันดี ให้เขาเหนียวดีนะคะ แล้วเราก็มาผึ่ง แล้วเราก็มาปั้นลูกกลมๆให้พอดีค่ะ ได้แบบนี้แล้วเราก็มาเตรียมห่อกันเลยค่ะ เราก็แบ่งแป้งออกมานะคะ แล้วก็เอาไส้วางค่ะ แล้วเราก็ห่อแป้งบางๆให้หุ้มปิดมิดไส้ดีนะคะ ว่าเดี๋ยวเราก็จะนำขนมไปต้มนะคะ เพราะชื่อว่าขนมต้มค่ะ เราจะไปทำสุกโดยการนำไปต้มค่ะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาห่อแป้งเนี่ยเราก็ห่อให้มิดๆเลยนะคะ ห่อก็อย่าให้แป้งหนาจนเกินไปนะคะ เราก็เอาแป้งบางพอดีค่ะ ให้เขาปิดมิดพอดีนะคะ เราก็พากันห่อลูกกลมๆเป็นขนมจนหมดเลยค่ะ สาวน้อยก็สนุกกับการได้ห่อปั้นขนมมากเลยนะคะ
แม่ช่วยหน่อยสิ
เราก็ช่วยกันห่อจนหมดแป้งเลยค่ะ
ใช่ มันไม่ได้อ่ะ มันต้องมีน้ำอ่ะ มันต้องมีน้ำมาเชื่อม ใช่จ๋าช่วยหนูหน่อยได้ไหม
คนละสี
แม่สีเดียวกัน
ให้แม่ทำ
แม่ได้ไหมกินเองแล้วกันอันนี้
ปั้นขนมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็ตั้งน้ำค่ะแล้วก็ใส่ใบเตยลงไปเพิ่มความหอมในน้ำที่เราเตรียมต้มด้วยนะคะเติมเกลือลงไปนิดหน่อยค่ะพอน้ำเดือดกลิ่นใบเตยก็หอมใส่ในน้ำแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็ช้อนใบเตยขึ้นค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ย่อนลูกขนมของเราใส่ไปทีละลูกค่ะเพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่ติดกันนะคะ ใส่น้ำเนี่ยน้ำก็ใส่ครึ่งหม้อพอให้ท่วมขนมดีนะคะเพราะว่าขนมที่สุกแล้วเนี่ยเขาจะลอยขึ้นมาค่ะ หลังจากที่ขนมลอยแล้วเนี่ยก็ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 นาทีนะคะเพื่อให้แน่ใจว่าขนมสุกดีค่ะไม่ใช่ว่าลอยปุ๊บช้อนเลยอันนี้อาจจะยังไม่ระอุด้านในนะคะพอลอยแล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ 1-2 นาทีแล้วเราก็ช้อนขึ้นค่ะเราช้อนขึ้นใส่ในมะพร้าวที่เราขูดเอาไว้ส่วนหนึ่งนะคะแล้วเราก็นำไปนึ่งค่ะ นึ่งแล้วก็นึ่งเสร็จร้อนดีแล้วก็โรยเกลือให้มีความเค็มปะแล่มปะแล่มนะคะพอขนมเราสุกแล้วเราก็ ช้อนขึ้นมาใส่ในมะพร้าวแล้วเราก็คลุกค่ะ
โอ้สีนี้สวยจังเลยเนาะคุณแม่คุกให้เดี๋ยวนี้ชอบกิน
แล้วเราก็นำขึ้นจัดจานได้เลยค่ะ
เอาแต่เนื้อสิลูกมะพร้าวไม่เอา
เพียงเท่านี้เราก็จะได้ขนมต้มแป้งนุ่มๆไส้หวานๆคลุกมะพร้าวออกเค็มๆนิดหน่อย อร่อยมากๆค่ะเป็นขนมไทยที่ทำง่ายๆเลยนะคะส่วนผสมมีไม่เยอะเลยค่ะ
จานไว้ดีๆจานร่วง
ลองทำกันดูนะคะณิชาชอบมากเลยค่ะเป็นกิจกรรมที่พาเด็กๆทำได้นะคะได้ทานขนมไทยอร่อยๆด้วยนะคะฝีมือตัวเองยิ่งอร่อยเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะและจะได้มีเมนูใหม่ๆมานำเสนอค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ต้มฝีมือใครคะ
ฝีมือหนู
<laughs> ดีๆลูก
เหมือนไดฟูกุเลย
เอาได้บุกุเลยเหรออืม